สวัสดีครับบอลนี้ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงประเทศไทยไปที่เรียบร้อยเด้อนะครับ เมื่อวานก็มาถึงบ้านประมาณสัก สี่โมงเย็นเนาะ
จ้า
เมื่อวานก็ เดินทางปลอดภัยดีนะครับ ก็ผ่านพายุฝนผ่านแดด มีหลายบรรยากาศเมื่อวานนะครับ เมื่อเช้าก็พากันทำมะขามดอง เพราะว่าของฝากจากลาวก็ได้มะขามดองหนึ่งกระชามใหญ่นี่
นี่จ้า
นี่ กินได้หรือยังนี่
ยังเพิ่งแกะแล้ว
ยังเนาะ สารามบอกว่าประมาณสามวันนะครับมะขามดองได้ทานแน่นอน ก่อนหน้านั้นก็ เป็นแม่ค้าขายมะขามดองเด้อนี่
จ้า
เอามาให้วันนี้ชิมหนึ่งกระชามใหญ่ ประมาณสักสามวันผู้ใดจะได้ชิมเนาะ คลิปนี้ก็ว่าจะขึ้นไปดูนาตีนภูซะหน่อยนะครับพ่อบอกว่าปลาเข้าตุ้มเยอะมาก
จ้า
แล้วก็จะแวะดูบ้านสวนด้วยนะครับ บ้านสวนก็ บรินี้ก็ขึ้นดูแล้วเมื่อวานนะครับ ขึ้นไปแวบหนึ่งแล้วกับมืดพอดี พอดีขึ้นไปอัปเดตบ้านสวนด้วยนะครับบริอยู่สามวันบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้มะขามดองครับผมจับได้อยู่เนาะ
ได้
อันนี้ก็คือแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ประมาณสักหนึ่งคืนเนาะ
สองคืน
อ๋อสองคืนแล้วก็ แช่น้ำตาลหนึ่งคืน
จ้า
โอเค อ่ารอชิมครับผม ว่าจะทำขายผัดบ่มีเวลาขึ้นเนาะ อยากขึ้นมาสักสามกระชามอยู่นะครับ
<laughs>
บรินี้กินดีเทเด้อนี่นะ
สตดำเห็นเขาเจ้าเห็ดขายอยู่ในอันตลาดเตางอยถุงละห้าสิบบาท
บ่
มีอยู่ประมาณหาหน่วยแต่ว่า
โอ้ยเพลงเด้อ
หน่วยบ่งามปานนี่เด้บ่ละนี่แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดวิธีใด
อืม
หมากก็จะบ่แดงถ้าเบิ่งโลดสูตรสตดำนี่หมากมันจะแดงเนื้อจะกรอบแล้วก็กินนี่อุ้ยเปรี้ยวหวานถูกใจ
โอ้เอารอชิมครับผม
<laughs>
โฆษณามาหนึ่งปีแล้วล่ะสองปีแล้วล่ะนะครับ ปีที่แล้วก็ว่าจะทำเนาะแต่ว่า มะขามรู้สึกว่าฝักมันจะเล็กนิดเดียว
จ้ะ
ก็เลยไม่ได้ทำนะครับไป ตอนนี้ก็เวลาสักประมาณสี่โมงเย็นนะครับ
ไปไป
ขึ้นบ้านสวนกัน
ไปไป
ไปขึ้นบ้านสวน
อืม
อีกสักหน่อยก็ขึ้นบ้านสวนแล้วเด้ออย่าเด้อ
<laughs>
<laughs>
ไปอยู่บ้านสวนเด้อนี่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 ขี้ดื้ออะ
ไป
เล่นแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปชมบรรยากาศที่บ้านสวนนะครับเป็นยังไงบ้าง ขึ้นไปนอนบ่เนาะมือแรงไงเนาะ
โอ้ยสตาร์ดำก็อยากขึ้นไปส่องเบิ่งอยู่ว่าสีเซาขิวหรือยัง
โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูสีก่อนเนาะ ถ้าโบขิวสีก็จะขึ้นไปนอนบ้านสวนเด้อมือแรงเด้อนี่ วันนี้ก็รู้สึกว่ามืดครึ้มทั้งวันนะครับเมื่อเช้าเนี่ยมืดครึ้มแบบเหมือนพายุจะเข้า เอาไปเอามา ฝนบ่ตกจ้อยนะครับ นี่สวนผักสวนอะไรก็ โอ้ยงามเด้อนะครับ
<laughs>
แม่ดูแลให้สองวันนะครับ
บ่ได้งามซื่อๆเด้หญ้าก็ขึ้นพร้อม
บ่
นี
โอ่้ย
เห็นบ่ผักเสริมสตอดำปลูกรอบก่อนนั่นนี่ อุ้ยแตกยอดเบิดแล้ว
เริ่มงามแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่ดินเริ่มแห้งแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็โอ้ยเดินบ่ได้ปลูกผักบ่ได้นะครับโซนนี้ พอหมดฝนไปนี่เดินสบายปลูกผักก็ งามขนาดนะครับ
จ้ะ
นี่ ตรงนี้ก็รอทำแปลงบงผักนะครับนี่เหลือนิดนึง แล้วก็แม่ปลูกถั่วให้นะครับสองแถว นี่ มีพริกมีมะเขือเทศแล้วก็ มีถั่วนะครับ
จ้ะ
ส่วนตัวนั้นพ่อไทยให้ตอนนี้กลับลาวอันนี้จะปลูกข้าวโพดเด้อนะครับนี่ เดี๋ยวรอนิดนึง ต้นข้าวโพดก็เพาะไปรอบนึงแล้วบ่อขึ้น
จ้ะ
ก็เลยเพาะอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนข้าวที่นอนนาเราก็ น่าจะประมาณสัก สิ้นเดือนบ่ได้เกี่ยวเนาะ ประมาณสิ้นเดือนนะครับ นี่ตอนนี้ก็เริ่มแดงแล้วล่ะ
เนี่ย
นี่
เหลืองหมดแล้วเด้อแต่ว่านกก็กำลังมาขอกินนี่
อ๋อน่าจะไม่ถึงสิ้นเดือนนะนี่
จ้ะ
น่าจะประมาณกลางเดือนนะครับ น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบพฤศจิกาน่าจะเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับนี่ ชาวบ้านก็ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวด้วยนะครับมีแต่ของปูเนาะที่เกี่ยวข้าวนะครับ
จ้ะ
ไป ขึ้นบ้านสวนกัน มาถึงนาตีนเขาแล้วครับโอ้มารอบนี้ เกี่ยวข้าวเรียบร้อย
เป็นเอิดเติด
อันนี้เขาทำนาข้าวดอนะครับนี่ข้าวดอก็จะเกี่ยวตั้งแต่หัวปีพี่ละอันนี้ข้าวงานนะครับ
จ้ะ
อันนี้ทำไมเขาถึงใส่ข้าวดอก็คือเขาจะปลูกมะเขือเทศ แมนอาชีพอำเภอเต่างอยก็คือ
อ๋อ
ปลูกมะเขือเทศนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าโรงงานหลวงอยู่ที่อำเภอเต่างอยนะครับแมน
มาเบิ่ง
อะไรเอ่ย
เขาเจ้าปิดน้ำไว้ปลาเน่าเต็ม
โอ้
เบิ่งผู้กองลุลุกลอนอยู่
ปลาโถ
ตาเสียดาย
ปลาน้ำข้นนะครับนี่ อืม สงสัยเขาปิด อ่านี่ ปิดทางน้ำไหลนะครับ
จ้ะ
ปลาเลยกระโดดออกมาโอ้อันนี้ปลายังเยอะอยู่ด้วยนะครับ นี่ ฝั่งนี้ข้าวกำลัง อ่าเริ่มเป็นรวงนะครับ ยังรีบอยู่อีกจักหน่อย ส่วนฝั่งนี้เรียบร้อย
เป็นเอิดเติดฟังเบิ่งนี่ป้าโตสบายคักบ่ละนี่เป็นตาออนซอนเพิ่นเด้อพอแต่เกี่ยวข้าวแล้วล่ะก็ได้นี่
นาติดถนนธรรมดาละนะครับเราอยากทำข้าวดอกับสบายนะครับแต่ว่านาเราอยู่ตรงกลางจะเกี่ยวก่อนใครก็บ่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีทางเข้าต้องเดินตามคันนาอย่างเดียว
จ้ะ
ไป ไปหาเลาะดูปลาครับผม พ่อบอกว่าเมื่อวานมาดูปลาโอ้ได้ตั้งเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยให้บอลนี่มาดู หมานอยู่บอกเรามา โอ้บรรยากาศสดชื่นคักขยังเนอะ บรรยากาศดีคักปานอย่างเด้อ อีกสักหน่อยทุ่งนากับบ่มีแล้วนะครับ มีแต่เสียงนกนาตินภู ดูปลาน้ำขอนเนี่ยเด้อ เผื่อหมานเผื่อหมาน
มารอบก่อนน้ำแถบนี้เต็มแต่ว่ามารอบนี้เบิ่งผู้น้ำแห้งเคิง
อ๋อแห้งแล้วนะครับ โอ้ น่าจะแห้งบ่กี่วันนี้ล่ะ ไปไปลุ้นนาเรา นาเราปลาเยอะเด้อนะครับ
จ้ะ
โอ้ ฝั่งนี้ยังมีน้ำอยู่ครับผม
ว่าแม่นมีปลาบ่บ่ล่ะนี่
ต้องฟังเสียงมันดิ้น ถ้ามีเสียงดิ้นมีปลาแน่นอน
ปลามีอยู่แต่ว่าน้ำจากฝั่งนี้ยังหลายเติบ
โอ้ยน้ำยังตั้งเยอะนี่ อีกสี่ห้าวันเมื่อไหร่จะแห้งนี่นะ มีปลาอยู่
สตรัมมักแท้เด้อคันเห็นน้ำขอนนี่เพราะว่า <laughs> จับปลาขอนนี่โอ้ยม่วนเอาแท้เอาว่า
เดี๋ยว เอฟ ซี กลับมาคอมเมนต์ว่าเอาปลามาปล่อยหรือเปล่าอีกละ งานเข้าบรินี่อีกนะครับ
<laughs> โอ้ยผู้ใดสิไปซื้อปลามาปล่อย
เอาปลาน้ำขอนหมานผัดว่าเอาปลามาปล่อยนะครับ พอหาปลาบ่ได้ผัดว่าหากินบ่หมานบรินี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับไป บอกว่ายาวละนะครับ
<laughs> ว้าว
ไปทางนี้ ไปนี้ ถึงหรือยังตุ้มดักปลา
มาไวมาไวได้ยินเสียงปลาดิ้นแล้ว
โอ้ รู้สึกว่าข้าวคุณลุงนาข้างๆล้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
<laughs>
โอ้โห น่าจะลมเมื่อเช้านี่แหละ
จ้ะ
มืดครึ้มมากแล้วก็ลมแรงเมื่อเช้านะครับนี่ ข้าวก็ล้มสายไปสายมา ตอนเกี่ยวนี่ยากสุดๆนะครับ ดีแต่แกใช้รถเกี่ยว
จ้ะ
ไปดูปลานี่ นาตินภูก็ใส่ตุ้มดักปลาไว้อันหนึ่งนะครับ มารอบก่อนได้ปลาเข็งสี่ห้าตัว
ปลาปลาซิวกำลังสีขาวบอลนี่
ปลาซิวบ่
เป็นแผ่นอยู่
มาจัดเลยนี่นี่นี่
โอ้
โอ้ด้านล่างนี่ นาเราน้ำยังเยอะอยู่นะครับประมาณสักเอ่อ สิบห้าเซนนี่ น้ำยังเยอะอยู่นะครับ มีแต่ปลาซิวปลาซ้อยครับผมพุทธะ โอ้ย กำลังเข้าตุ้ม ชิบ ตอนนี้ก็เปลี่ยนที่ทำมาหากินเด้อนะครับ ก่อนหน้านั้นเราก็ไปใส่ตุ้มอยู่ที่ เถียงปู่เนาะ
จ้า
เถียงปู่ก็ น้ำเริ่มแห้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ย้ายมาใส่ที่นาตีนภูนะครับนาตีนภูน่ะน้ำจะเริ่มแห้งประมาณช่วง ปลายปลายเดือนพฤศจิกา แมน
อ๋อ
ปลายปลายเดือนเราก็จะปล่อยน้ำออกให้หมดแล้วก็ รอเกี่ยวข้าวทีนี้ นาตีนภูบ่ได้ โดนน้ำเด้อเกี่ยวข้าวนะครับ
ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ
โอ้ย
โอ้โห พ่อหมกอยู่บ่
มีแต่ปลาซิว
อ๋อพอดีเลย
โอ้ยหมานขนาด
มามาเอ้าหมานอยู่เด้ออันใส่แนวอันดักปลาอยู่นาตีนภูก็ได้นี่ปุ๊บอุ้ยหัวออกหมดแล้วบ่ละนี่
โอ้ย ออกทางไหน
โอ้ย
<laughs> โอ้ยไปแล้ว ลืมเห็นครับผม ชิบ อ่า โอ้ยมันจะรู้ออก
เอาเทเลยเทเลย ปึ๊บ
โอ้มันรั่วนี่
อ๋อมันขาดบ่
มันขาด
โอ้โห
มีแต่ปลาเข็ง
ว้าวได้ตั้งหลายจ้า นี่
อืม
โอ้สุดยอด
มีแต่ปลาหมอน้อย
เก็บมาเก็บมา
เอาไปปักเบ็ดปลาช่อนหลังเถียงปูนี่ อืม
อ๋อพอดีใส่ปลาคอหมัก นี่ เบิ่งปู พากันยามตุ้มผัดตุ้มหัวบัดที่นี่
มันขาดนี่ นี่ โอ้มันขาดนี่นี่นี่
อ๋อ จ้ะ
รูบักใหญ่ อ๋อถึงว่าปลามันไม่โดนเนาะ เออตุ้มขาด
เอาลงไปยามเอาปลาแล้วแล้วก็ใส่ไว้คือเก่าเด้อจ้า
เอาไว้ดูอีกพรุ่งนี้ครับผม
ปลาซิวกับปลาเข็งยังหลายอยู่เด้อนะถุงตีนภูนี่เด้อ
แต่ปลาใหญ่จะไม่ค่อยมีนะครับ
จ้ะ
เพราะว่ามันไม่มีลำห้วย อันนี้จะเป็นปลาที่ขึ้นมาจากลำห้วยอยู่พูนทางนาปู่พุทธนะครับ
จ้ะ
มีแต่ลูกปลาโซนนี้
โอ้
พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ดีกว่าบ่ใส่อยู่เด้อ ยามตุ้มปลาเสร็จก็จะค่ำพอดีไป ว่าจะเดินเลาะสักหนึ่งรอบกับบ่เดินละเดี๋ยวลงดูบ้านสวนก่อนครับผม
ไป
ตอนเช้าก็บ่ได้ขึ้นมาเลยนะครับบรินี่กับต่อไฟ เอ็ดเวียที่นอนนานะครับบริขึ้นมาบ้านสวนเลยไป
จ้ะ
ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่แม่บอกว่าขึ้นมาดูให้ทุกเช้าบ้านสวนนะ พอแต่มาถึงบ้านสวนลุงเกี่ยวข้าวเรียบร้อย
ปัดโท
น่าจะเกี่ยววันนี้แหละนะครับนี่ข้าวยังกองไว้อยู่น่าจะรอตากพรุ่งนี้
จ้ะ
อันนี้น่าจะฟังดูฝนก่อนตอนเย็นนะครับเพราะว่าวันนี้ฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เด้อนะครับ โอ้โหสะอาดตาคักปันอย่างเด้อบัดนี้ <laughs> บ่มีทุ่งนาสีทองแล้วครับ มีแต่ตอข้าวเด้อบัดนี้คุณนะ โอ้ โอ้สะอาดตาเลยเนาะ สะอาดคักปานอย่าง
เฮ็ดจังไดวิวจังสิดีเนาะบัดที่นี่เนาะบ้านสวนสาวตาดำสิปลูกหยังใจเนาะ
ต้องปลูกผักปลูกต้นไม้เยอะๆไปไปดูบ้านกันทีนี้ ไม่ได้อยู่บ้านสามวันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างเนาะ
โอ้โหแนมไปหูซึกว่าขึ้นตาคักอีหลีเบิ่งพุ่น
โอ้โห ก่อนที่เราจะเดินทางกลับลาวเนาะเราก็ทาสีนะครับแต่ว่า สีก็ ยังไม่เรียบร้อย ประมาณสักอีกหนึ่งกระป๋องน่าจะพอดีนะครับนี่ อันนี้ทาเกือบเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ตรงระเบียงก็เหลือนิดนึงยังบ่ได้ทา เสาด้านบนก็ยังไม่ได้ทานะครับนี่ วันนั้นเราก็ทาตรงระเบียงหน้าบันไดนะครับโอ้ย
เป็นจังไดสวยบ่
เออเงาคักปานอย่างนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ เป็นเหมือนบ้านเก่าเนาะ
จ้ะ
แห้งหรือยัง
ยังบ่แห้งคักยังมีกลิ่นอยู่
ยังมีกลิ่นอยู่บ่
แม่น
ดมดู อืม
ยังมีกลิ่นอยู่ยังนอนบ่ได้เด้อ
อ่าไว้อีกจะสักสองสามวัน
จ้ะ
ไปไปดูข้าวเราป่ะนี่ ข้าวเราเป็นไงบ้าง ก่อนกลับก็เอาปลาน้ำขอนนะครับ น้ำคลองก็ไม่ลงมาเลยรอบนี้ ไม่ถึงนาเรานะครับ ตอนนี้นาเราก็โอ้โหแห้งแล้งมาก
นี่พอเกี่ยวเลยเด้อนี่เด้อ
พอเกี่ยวแล้วบ่
จ้า
ยังไม่ถามแม่เลยว่าแม่จะอนุมัติให้เกี่ยววันไหนนะครับ
เขาปีนี้ก็บ่ค่อยงามมาน้องมาแนง
บ่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับนี่ กับปึดกับปอยนะครับ บ่สู้ข้าวที่ลาวเนาะ
จ้า
ข้าวที่ลาวขนาดเป็นดินแบบเป็นหิน ยังงามกว่านะครับ นี่นาบ้านสวนเราก็เป็นนาดินทรายนะครับ ฝนไม่ตกก็ดินแห้งนะครับ แห้งมาก เดี๋ยวไปดูหมากน้ำก่อนครับวันนี้
มาเลยมาเลย
เห็นแวบๆ
โอ้โหปอลนี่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 
โอ้โห
เป็นจังไดล่ะ
เท่ากำปั้นนี่ครับผม
สมสองกับปั้นสตรามแล้วล่ะ
โอ้โหนี่หมากน้ำเต้านะครับ
ปอล
เอามาปลูกที่ไทยครั้งแรกนะนี่
จ้า
อ๋อลูกบักใหญ่ บรินี้จำได้ว่าตอนกลับลาวนะ ถ้าหัวโป้มือนี่แหละ โอ้โหสามวันไม่คิดว่าจะใหญ่โตขนาดนี้
บ่ได้มีแค่หมากเดียวมาเบิงด้านข้าง
ได้กี่ลูก
นี่นี่นี่เต็มหมดเลยเต็มหมดเลย
โอ้โหอันนี้คือต้นเดียวนะครับ
จ้ะ
นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โอ้ยประมาณเกือบยี่สิบลูกนะครับ
พี่พังพี่ก็เต็มมีแต่ลูกใหญ่ๆมาเบิง
โอ้โห
เป็นจังไดสีมือสตดำปลูกน้ำสุดยอดบอ
นึกว่าจะบ่ขึ้นนะครับ
นี่
อ๋ออันนี้ก็ลูกบักใหญ่
นี่
เอาโอเค อันนี้แม่บรณีกับบ่เคยเห็นเด้อนะครับ เพิ่นว่าต้นพี่สังน้ออันนี้เพิ่นว่า เหมือนต้นแตงว่ะคือบ่มีแตง เป็นลูกกลมๆเพิ่นว่า
จ้ะ
อืมเอาได้สายพันธุ์เรียบร้อย
ป้าต้นนี้ก็อยากเป็นหมากได้นี่เบิ่งนี่
บ่
นี่
อันนี้โบงามนะครับบ่รู้เป็นอย่าง อันนี้ปลูกข้างๆกันแต่ว่าต้นเหลืองมาก
จ้ะ
รดน้ำพรวนดินกับเหมือนกัน แต่บ่ขึ้นสู้ต้นนี้นะครับ
จ้ะ
นี่ เป็นไง ปลายังอยู่ครบทุกตัวไหม
มานับเบิงมานับเบิง
นับจังใดเนาะบัดนี้
<laughs>
แม่บอกว่าพ่อขับรถขึ้นมาให้อาหารปลาทุกเช้าเด้อ เยอะๆเลย โอ้น่าจะอยู่ครบอยู่ครับผมคุณนะ โอ้ อ๋อโถ บ่แม่นหลายกว่าเดิมบ่
หลายกว่าเก่าเพราะว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเด้อ
ตัวใหญ่แล้วครับนี่นะ เดี๋ยวมาดูแหนแดงครับผม
โอ้โห
ปาติโท
ป๊าดมาแต่สายนอนี่เนาะบ่แม่นพ่อหลักเอามาปล่อยเพิ่มบ่น้อ
ก่อนกลับลาวนึกว่าจะตุยเลยนะครับรู้สึกว่า ดอกเป็นสีแดงๆเนาะ
จ้ะ
ว่าจะเปลี่ยนน้ำให้ใหม่นะครับ พอกลับมาจากลาวสามวันโอ้โห
กลับคืนมาอีกแล้วแหนแดงสตดำ
เอ้ยอย่าให้ตัวหนอนลงเด้อนะครับ ตัวหนอนลงนี่แล้วกันนะครับนี่นะ
จ้ะ
โมเมนลงแล้วบ่
ยัง
บ่ค่อยเห็นแล้วเด้อนี่ นี่กลับมาแล้วครับผมแหนแดง นี่ แหนนาก็มาแล้วนี่ นี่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 
<laughs> กลับมาอีกแล้วแน่นะนี่
แหนนาก็กลับมาอีกแล้วนะครับ เอาพรุ่งนี้ก่อนค่อยให้ปลานะครับ วันนี้ให้อาหารเต็มที่แล้วโอ้ยกลับมาแล้วเด้อ
สุดยอดสุดยอดสตดำดีใจขนาดเพราะว่าก่อนหน้านี่ก็เต็มบ่อแบบสี่ละสองบ่อนะพอแต่นอนลงเท่านั้นละหายแวบไปกับตาเลย
<laughs> ไม่เกินสองคืนเนาะ ดอกก็จะเริ่มแดงๆนะครับก็จะมีตัวหนอนน้อยๆ
จ้ะ
เล็กจริงๆนะตัวเล็กๆนะครับ มองเกือบบ่เห็นพุ่นละนะครับอ้าวโอเค โอ้ ไก่อยู่ครบหรือเปล่าครับผม
พากันขึ้นมาแล้วบอแต่บอนหาอยู่หากินผู้ไก่กะ
ผมเป็นหากินข้าวด้านหลังคุณบอ
กุ๊ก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 
อยู่ครบหรือเปล่า บ่ได้ยินเสียงไก่สักตัว
อ้าว ไก่แม่ตัวนั้นคือออกแต่สุ่มแล้วบอละนี่
อ้าวบ่
แม่นจ้า
ผมเป็นพ่อปล่อยบ่
สงสัยอยู่พุ่นพุ่นอุลูกอยู่พุ่น
อ๋ออยู่ด้านใน บ่แม่นแมวกินลูกแล้วบ่ มีแมวอยู่ตัวหนึ่งเด้อนะครับที่บ้านสวน นอนแล้ว พรุ่งนี้ค่อยดู บริพากันนอนเคาะเลยนะคุณนะ อยู่ด้านหลังคุณนะ บ่แม่นข้าวหมดแล้วบ่
ยังบกขึ้นมาแต่หน้าอยู่
โอ้ยังหากินข้าวอยู่นะครับคุณนะ
ปีโป้ยังหากินข้าวอยู่
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ อ่าข้าวบรินี่หมดเรียบร้อยแถวนี้ <laughs> เอากินโลด เคลมกินไหวนะครับ กินแบบบุฟเฟ่ไปเลยนะครับ
จ้ะ
ถือว่าโอเคนะครับ ปลอดภัยหายห่วง ไก่ยังเหลือทุกตัว พุ่นไปแล้วพุ่น พรุ่งนี้ตรงนี้ก็จะเป็นลานตากข้าวของลุงเด้อนะครับนี่ลุงมาขอพื้นที่ ขอตากข้าวหน่อยเด้อเพิ่นว่า ที่เรียกว่าจะตากในทุ่งนาผัดกลัวมันไม่แห้งนะครับ พื้นมันต้องแห้งดิข้าวถึงจะแห้งไวนะครับนี่บรินี่ก็เอาไว้ตากข้าวคือกันที่เรียกว่าจะปลูกต้นไม้ใส่หลายต้นอยู่ผัด อ๋อเวลาเราเกี่ยวข้าวมันจะไม่มีที่ตากนะครับ
จ้ะ
ก็เลย ทำที่โล่งๆไว้นะครับ อ้าวน่าจะได้อยู่ เมื่ออื่นพุ่นละเพิ่นว่า วันนี้เขามาเกี่ยวข้าวประมาณสักบ่ายสามนะครับตากไม่ทัน ถ้าตากก็ โดนน้ำหมอกแน่นอน
นี่
โอ
โอ้เม็ดสวยขนาดอันนี้เป็นแนวข่าวอยู่บ้านเด้บอลนี่นี่
้ นาลุงก็เนื้อที่ประมาณสัก สองไร่ครึ่งเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าที่นาแบ่งกันคนละสามไร่นะครับ ลุงก็มีที่อยู่ทำเถียงนาอยู่ด้านบนพูนนะครับ น่าจะเหลือนาอยู่ประมาณสองสองไร่ครึ่ง
จ้ะ
นี่ ได้สองกองนะครับ โอ้พออยู่พอกินได้ปีนี้ ข้าวของลุงงามกว่าของเรานะครับ ของเราก็เหลือประมาณสักไร่กว่าๆ <laughs> เพราะว่าถมเป็นบ้านแล้วนะครับ นี่ เพื่อนให้ลูกชายเพื่อนมานอนเฝ้านี่ ลูกชายเพื่อนก็เอากระติบข้าวออกมาเรียบร้อย พอดีมีคนนอนเฝ้าปลาเมื่อแรง ไป กลับนอนนาครับผม คำแล้วคำแล้ว วันนี้ก็ภารกิจเยอะนะครับเก็บคงเก็บของให้นอนนาก็เกือบค่ำแล้ววันนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ว่าจะขึ้นมาเสียยากกับไม่ทันวันนี้ ได้ไม่อื่นพุ่นละ ค่อยเริ่มทำงานนะครับ เอาถั่วอยู่บ่
แวะเบิงอยู่จ้ะ
ไปเอาถั่วไปตำก่อนครับ เผื่ออยากกินกับทอดไข่ห่าน บรินี้ได้ไข่ห่านมาสองฟองนะครับกับเรา พอตำอยู่บ่
โอ้โหเท่าหมดแล้ว
โอ้ยเท่าหมดแล้วนะครับ
แม่บ่เก็บบ่เนี่ยเหี่ยวหมดเลยเด้บ่ละนี่
บ่
นี่
บ่มีน้ำรดนะครับ
มันขาดน้ำมันก็จะประมาณนี้แหละมักถั่วนี่นะ
อ๋อ
คันน้ำหมอกบ่ตกใส่แห้งคัก
บ่มีน้ำรดแล้วจะหิ้วมาผัดบ่ไหวนะครับ
อืมมาจับเบิ่งนี่นิ่มๆ
อ๋อนิ่มแล้วเนาะ เออ เหี่ยวแล้วครับผม น้ำคลองกับมาไม่ถึง เอาเอาพอตำนี่แหละ ฝนจะบ่ตกนะครับวันนี้ ถ้าฝนตกลงมานิดนึงก็ยังดี
ป้าเบิ่งผู้ อันนี้สักตะดามจะจงไว้เห็ดแนวแม่อยู่ฝั่งลาวนะอยากได้แนวหมักถั่วพันธุ์นี่
แซ่บบ่
แม่บอกว่าแซ่บอยู่ลาวบ่มีพันธุ์นี่เด้
อ๋อ
มีแต่พันธุ์สีอิดๆแม่ว่า
เออ อันนี้พันสั้นแต่ว่าแซ่บนะครับ บางคนแบบชอบอ่าฝักยาว
นี่แซ่บบ่แซ่บกระเบิ่งจากสาวตาดำนี่เก็บไปพร้อมกินไปนำ
เมื่อกี้ก็เอากลับลาวประมาณหนึ่งโจมใหญ่นะครับ
จ้ะ
หมดอยู่บ่
หมด
โอ้ แม่ฝั่งลาวกินดีเด้อนะครับ ผักขมิ้นกระทุงบักใหญ่หมดนะครับกินกับลาบเป็ด
<laughs> จ้ะ
ไปเอาพอตามนี้แหละ จีร่อร้องแล้ว
อู้ นี่เสียดายหมดเลยมีแต่หมากใหญ่ๆเหี่ยวหมด
พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน จะตักน้ำที่ไหนขึ้นมาลดนะครับ
ไป
ไปค่ำแล้ว ได้อะไรกินเอ่ย
ทอดปลาตำถั่วจ้า
เมื่อกี้ก็กลับออกมาจากหมู่บ้านนะครับเอาปลาไปส่งให้แม่
จ้า
โอ้ ทอดปลาทูเด้อนะครับ
จ้า
อ่าโถ เย็นนี้มีทอดปลาทูตำถั่ว อันนี้ อ่า ป่นปูแดงเนาะ
จ้า
นี่เอามาจากสปป.ลาวนะครับ มากินแค่นี้แหละครับผม เพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวตอนประมาณบ่ายๆเนาะ ไปพออยู่ท้องนี่แหละนะครับ ทานข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
กินง่ายๆเลยนะครับ กลับไปลาวก็กินง่ายๆ อืม
ปูนปูน
อืม ตีกันแล้วผม
<laughs> ลูกตุงตุยมานอนข้างๆนี่ตีกันคู่มือ
อันนี้ปลาทูมาจาก
อืม
เวียดนามผมด้วยนะครับนี่ มาขายที่ลาว ซื้อมากินที่ไทยต่อ อืม อืม ช่วงนี้ก็ อากาศไม่ค่อยเย็นนะครับ แต่ก็รู้สึก เย็นๆอยู่นิดนึงเนาะ ก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะครับ พรุ่งนี้ทำอะไรเนาะพรุ่งนี้ ข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยว ไปหาตกปลาบ่มื้ออื่น
โอ้
อืม
ปลาสิกินเบ็ดอยู่บ่น้อเพราะว่ายามมื้อเช้านี่อากาศลมคักคือหยังนี่เด้อ
อืมตอนเช้าน่ะลมแล้วก็อากาศเย็นเมื่อเช้า อ่ายี่สิบห้าองศานะครับจนถึงเก้าโมง หนาวด้วยเมื่อเช้า แต่พอบ่ายๆมาร้อนนะครับทีนี้ เดี๋ยวดูก่อนอยากไปตกปลา เอาเบ็ดกลับลาวก่อน ได้ขนกลับมานะครับ เบ็ดตกปลาจ้อย อืม